วินาทีนี้ถ้าพูดถึงการสร้างรายได้ผ่านโซเชียลมีเดียนี่คงเป็นโอกาสที่ทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลให้กับหลายๆคน และ JIFU เป็นหนึ่งในโอกาสของคุณ JIFU เป็นสินค้าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้คนปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวทั่วโลก นวัตกรรมในด้านความงามและสุขภาพ ในด้านการเงิน และในด้านการพัฒนาตัวเอง เริ่มจากธุรกิจท่องเที่ยวที่คู่แข่งน้อยมากในด้านของ Affiliate Agent การเป็นตัวแทนด้านการท่องเที่ยวเห็นได้ว่าไม่ค่อยเจอบริษัทไหนเปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ แต่ JIFU เราพัฒนาระบบการตลาดที่เหนือชั้น โดยค้นหาโรงแรมราคาถูกให้คุณทำการตลาด และผู้ที่เป็นสมาชิกของเรายังสามารถไปเที่ยวฟรีกับ JIFU ปีละครั้ง มาดูกันว่าเว็บไซต์ JIFU มีอะไรบ้าง 1. โรงแรมราคาพิเศษกว่า 200,000 โรงแรมทั่วโลก 2. บริการรถเช่า 3. จองตั๋วเครื่องบิน 4. เรือสำราญ 5. กิจกรรมท่องเที่ยวกว่า 1,000 รายการ JIFU Health สังคมในยุคปัจจุบัน การดูแลตัวเองในเรื่องอาหารการกิน เป็นสิ่งที่คนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก สินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จึงเป็นทางเลือกที่ขาดไม่ได้ Gen 3 คอลลาเจน ไฮโดรไลเซตเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กกว่าท้องตลาด ทำให้ดูดซึมง่าย ช่วยให้ความยืดหยุ่นของผิว บำรุงเล็บ เส้นผม และข้อต่อ ลิฟ น้ำผลไม้สกัดตระกูลเบอร์รี่ ที่มีสารสำคัญอย่างเรสเวราทรอลที่พบได้จากไวน์แดง ช่วยในเรื่องของยีนแก่ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ 1 ซองเทียบเท่ากับเราดื่มไวน์ 75 ขวด และสำหรับคนที่เข้ามาเป็นตัวแทน เรามีสอนทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook Ad TikTok Ad YouTube Ad ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom พร้อมเติบโตและเชื่อมต่อผู้คนทั้งโลก กับธุรกิจ JIFU